เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านยกพื้นสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับหลังนี้ครับ สวยเลยครับบรรยากาศก็ดีครับโปร่งโล่งสบายไม่แออัดนะครับ ขายกันถูกๆเลยครับบ้านพร้อมที่ดินตัวบ้านมีถึงสี่ห้องนอนเลยนะครับ สองห้องน้ำเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตารางวาครับบ้านพร้อมอยู่ สวยๆเลยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับตอนนี้เราก็มาดูบ้านหลังนี้กันก่อนนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับปลอดภัยหายห่วงน้ำพร้อมไฟพร้อมครับหิ้วกระเป๋าได้อยู่ได้เลย ตรงนี้เป็นบริเวณห้องโถงนะครับพื้นไม้แข็งอย่างดีตีฝ้าเรียบร้อยพร้อมอยู่สวยสะอาดครับ มีสี่ห้องนอนนะครับสองห้องน้ำ ห้องนอนแต่ละห้องก็สวยงามเลยทีเดียวครับ เจ้าของเสนอขายในราคาเพียงหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นครับบ้านสองชั้นยกพื้น ห้องน้ำก็ตกแต่งอย่างดีครับ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีสวยๆตามนี้เลยนะครับ ตามรูปนี้เลยก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนครับถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ แปลงนี้นะครับอยู่อำเภอเมืองนะครับหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูครับ บ้านยกไม้สองชั้นครับบ้านไม้ยกพื้นครับขออภัยครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสนใจยังไงก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูที่นัดดูบ้านก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ